บทที่ 4 เจ้านายก็คน คือว่าฉันขอโทษด้วยนะทำให้คุณอึดอัดใจหรือเปล่า ไม่เลยครับ ผมเข้าใจคุณเชอ เลขานุการหนุ่มยังคงยิ้มแย้มอย่างคนกันเองทำให้เจ้านายยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่ องเดรไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร เขารับปากว่า จะเก็บทุกอย่างที่เห็นเอาไว้เป็นความลับอย่างดีตามคำขอของเชอเอมที่ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออีกฝ่ายเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของบริษัท ทว่าดวงตาคู่สวยเปลี่ยนประกายแห่งความหวัง เมื่อสบตาสีมรกตของคนที่ยืนอยู่ข้างโต๊ะทำงานไม้สักตัวโตในห้องกว้างขวาง เมื่อเช้านี้ผมช่วยคุณเชอไม่ได้เพราะว่าขับรถอยู่จะเบรกแรงๆคุณก็คงปลิวไปด้วยไม่มีใครคาดเบลต์กันสักคน จะจอดก็ไม่ได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นปัญหาวันหลังจะคาดเบลต์ทันทีที่ขึ้นรถเลยนะคะ ครับดีครับบอสใกล้ไกลแค่ไหนควรคาดเบลต์เพื่อความปลอดภัยนะครับ นั่นเป็นเรื่องซึ่งไม่ควรให้ใครมาบอกไม่รวมเรื่องการจอดรถกลางถนน การที่รถยนต์ติดแหงกหมายความว่ามันกำลังจอดอยู่กลางถนนสองเลนส์หลังรถยนต์คันหน้าพอทุกคนเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆแต่คันหนึ่งไม่ยอมขยับรถยนต์คันข้างหลังก็บีบแตรไล่สุดท้ายผู้โดยสารเลยไม่ได้ลงจากรถสักคนฟาดฝีมือฝีปากกันจนหมดแรง เจ้าของร่างบางในเดรสตัวสวยผูกโบน่ารักตั้งแต่ก้าวขาลงมาจากรถยนต์ด้วยเนื้อตัวสั่นเทาแววตาคู่สวยสั่นไหวดูเศร้าหมองและหวาดกลัวจากเจ้านายสาวผู้หญิงพยองเก่งกล้ามองไม่เห็นว่าเธอจะกล้าเหมือนตอนบวกกับผู้ชายตัวโตในรถพุ่งเข้ากัดตะปบเล็บจิกหน้าจนเลือดซิบอาละวาดเป็นหมาบ้ากลุ่มผมเป็นลอนสวยกระเซาะกระเซิงจนเธอต้องมาจัดแจงมันในห้องน้ำบริเวณล็อบบี้ชั้นหนึ่ง เชอเอมถูกเลขาเอ็ดเรื่องเข็มขัดนิรภัยมากกว่าเรื่องที่เสียสติไปแล้วจริงๆขอบคุณที่เข้าใจฉันนะคะขอบคุณที่อยู่ข้างฉัน ฉันคงไม่มีใครแล้วนอกจากคุณองเดร ผมอยู่ข้างความถูกต้องเสมอถ้าวันไหนคุณเชอเปลี่ยนใจ อยากเอาเรื่องผมยินดีเป็นพยานให้ ในน้ำเสียงราบเรียบถึงพูดไปองเดรรู้สึกใจหายพิกลเขาเติบโตมาในสังคมแห่งการให้เกียรติเรื่องอาชญากรรมการล่วงละเมิดทางเพศเป็นเรื่องห่างไกลกับตัวเขาวันนี้ดันมาเกิดกับคนใกล้ตัวอย่างเจ้านาย เขายังเข้าใจความสำคัญของกล้องหน้ารถยนต์และในรถยนต์เมื่อคุณลุงสารถีกำชับว่า มันจำเป็น เอาเป็นว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือก็เรียกนะครับ ค่ะคุณองเดร แล้วเธอก็ยิ้มนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ฉันควรเรียกคุณว่าพี่เหมือนพี่ปิ๊กพี่พิมพ์ไหมคะมิสเตอร์องเดร แล้วแต่สะดวกนะครับบอส จริงด้วยค่ะคุณอายุมากกว่าฉันตั้งหนึ่งรอบเป็นรุ่นพี่ตั้ง12 ปี แม้ว่าเจ้าตัวจะดูไม่เหมือนฝรั่งอายุ38สักเท่าไหร่ด้วยความที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเชอเอมคงพูดไปอย่างนั้นเอาเข้าจริงเธอไม่กล้าเรียกเลขานุการว่าพี่หรอกแค่นี้คนก็ลือกันไปทั่วแล้วว่าเลขานุการของคุณเชอน่ะรูปหล่อสุภาพบุรุษแค่ไหน เป็นเจ้านายครับก็ต้องให้เกียรติคุณเอมอาจจะทำงานมากกว่าผมเท่าที่เห็นบอสอยู่กับงานหามรุ่งหามค่ำผมสิควรเรียกคุณเชอว่าพี่ ไม่เอาค่ะเชอไม่อยากแก่พูดพลางส่ายหน้าพลืดใส่เธอหลุบตามองเอกสารกองโตบนโต๊ะจากนั้นก็ไม่มีใครนับใครเป็นรุ่นพี่เพียงก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวส่วนเลขาหนุ่มลอบยิ้มอย่างนึกเอ็นดูผู้น้อยกว่าเดินออกจากห้องไปเงียบๆ ความรู้สึกขององเดรตอนนี้คงอยากให้กำลังใจเจ้านายให้รู้สึกดีขึ้นสักหน่อยเขาตัดสินใจเคาะประตูเข้ามาหาเธอบ่อยขึ้นนอกเสียจากถามเรื่องงานก็ถามว่าเธออยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมน้ำเย็นสักแก้วหรือชาอร่อยๆอาจทำให้เธอหายเสียขวัญ พอเขาบอกว่าเธอดูไม่ดีเอามากๆเธอค่อยยอมเงยหน้าจากงานหันมาสนใจเลขาวางเอกสารลงบนโต๊ะพูดด้วยน้ำเสียงรื่นหู ขอบคุณนะคะคุณช่วยได้มากเลยช่วยเธอมากจนรู้สึกเกรงใจ เจ้านายสาวเป็นกันเองขึ้นมาเล็กน้อยเช่นเดียวกับเลขาที่ยังคงห่วง ยินดี take care ครับบอสตราบใดที่ผมทำงานเป็นเลขาเชื่อเถอะว่าทุกปัญหามีหนทางออกเสมอ เป็นคำพูดสุดท้ายของเจ้าของร่างสูงในเชิ้ตหล่อเหลาสีเข้มเข้ากับในตาคู่งามเปล่งประกายสะท้อนโคมไฟในห้องสีนวลสลัว ทำให้หญิงสาวนิ่งอึ้งไป ในตาคู่คมสีมรกตยังคงสะท้อนในหัวกลายเป็นภาพจำ ถึงแม้ว่าเขาจะเดินออกจากห้องไปสักพักหนึ่ง อะไรอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้ ความหวังลึกๆในใจเธอได้แต่ภาวนาให้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญในเมื่อเธอเพิ่งเจอกับเจ้าชายขี่ม้าขาวในคราบเลขานุการ อันที่จริงก็แก้ปัญหาได้หนึ่ง ทั้งการหาเลขานุการคนใหม่ซึ่งไม่ใช่คนของคุณหญิงแม่ พยาบาลคนเมื่อวานก่อนเข้ามาทำงานแล้วหล่อนดูเป็นกันเองไม่ฝักใฝ่ฝังคุณหญิงแม่มากจนเกินไปทำให้เธออึดอัดใจ ผู้ชายอะไรพูดจาช่างเอาใจ ปากงึมงำค่อนว่าเมื่อสิ่งที่พ่อคุณทำไม่ดีต่อหัวใจของเจ้านายเอาซะเลย ทำไมถึงได้มาคอยเอาอกเอาใจพร่ำเพรื่อนะ ขนาดชาร้อนหอมกลิ่นคาโมไมล์ธรรมดาธรรมดาบนโต๊ะยังทำเอาเธอใจสั่นได้ หญิงสาวส่ายหน้าไปมาแรงๆเพื่อสลัดอารมณ์ฟุ้งซ่านออกจากหัวแต่ก็ยังไม่เลิกคิดวนเวียนถึงเรื่องฝรั่งตาน้ำข้าวริมฝีปากนุ่มเนียนเหมือนริมฝีปากของผู้หญิง จุมพิษเสน่หาตราตรึงอ้อมกอดคุ้นเคยจากคนไม่เคยพบพานกันมาก่อนเลยสักครั้ง ให้ตายสิหวั่นไหวไม่ได้นะเยเชอไม่ควรอย่างยิ่งโดยเฉพาะฝรั่งเลขา ถึงเฝ้าบอกกับตัวเองว่าไม่ควรหวั่นไหว เธอดันเลิกตั้งหน้าตั้งตาเคลียร์กองงานบนโต๊ะทั้งในคอมพิวเตอร์และเอกสารกระดาษที่เธอต้องตวัดปลายปากกาลงไปซ้ำๆอย่างไม่ให้มีผิดพลาดชะโงกคอมองหาคนข้างนอกมัวแต่คิดถึงฝรั่งหนุ่มที่เดินเข้าออกห้องทำงานเธอ ส่งยิ้มหวานอยู่นั่น ขนมครับคุกกี้ธัญพืช เสียงที่ดังขึ้นปรากฏชายคนเดิมยืนอยู่ข้างโต๊ะทำงานจานใบเล็กสีขาวมีขนมหน้าตาน่ารับประทานถูกวางลงอย่างเบามือ ขอบคุณค่ะ องเดร หญิงสาวพลันยกมือป้องปากทันทีสายแก้มแดงฉ่ำไปอีกทางหนึ่งว่าเดี๋ยวกินค่ะ ดีครับอย่าให้เสียน้ำใจเลยนะครับ ในรอยยิ้มเป็นกันเองร่างสูงชะลูดค่อยๆก้าวฉับๆไปไม่เหลียวมองหลัง เลขานุการหนุ่มคงมองไม่เห็นว่า บนเก้าอี้ทำงานผู้บริหารตัวใหญ่สายตาคู่หนึ่งคอยมองตามเขาไปในทุกฝีก้าวยังไม่สามารถหักห้ามใจได้เลย เจ้าของร่างบางในเดรสสีขาวเข้ารูปสมส่วนจัดแจงโบใหญ่เทอะทะลายสกอตให้พอดีกับกระโปรงสีขาวความยาวประหัวเข่า หน้ากระจกบานสูงใหญ่ข้างโต๊ะไม้สักในห้องทำงานของเธอในท่าทางมั่นใจกว่าทุกวัน ปกติแล้วงานสวยๆงามๆมักมีเลขานุการคอยอำนวยความสะดวกให้ บางครั้งก็เป็นหน้าที่ของช่างเสริมสวยประจำบ้านอัยเรศ ด้วยความที่คุณหญิงวริศราชอบออกงานมิว่างานไหนน้อยหน้ามิสหายไม่ได้งานเล็กงานใหญ่เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้ากระเป๋าทั้งคุณหญิงทั้งลูกสาวจัดเต็ม ช่วงบ่ายวันนี้เชอเอมเพียงหยิบแป้งรองพื้นจากกระเป๋าแบรนด์เนมสีขาวขึ้นมาแต่งหน้าบางๆก่อนไปร่วมประชุมบอร์ดบริหาร ใช้เวลาไม่นานในการสรุปงานยอดขายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางตัวใหม่ของคุณหญิงวริศราในห้องประชุมที่มีหุ้นส่วนมาเข้าร่วมกว่า10ชีวิต ด้วยความเป็นมืออาชีพช่วยงานคุณหญิงแม่และคุณพ่อมา2 ปีตั้งแต่เดินทางกลับมาพร้อมปริญญาโทจากอังกฤษงานบริหารไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเชอเอมตัวเลขเยอะแยะมากมายแค่หลับตาคิดคำนวณได้อย่างฉับไว ต่อให้เธอจะอายุน้อยกว่าผู้เข้าร่วมประชุมคนอื่นมากกว่า10 ปี หญิงสาวพูดจาฉะฉานผ่านจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ โดยมีเลขานุการคอยจดรายละเอียดอยู่ตรงมุมห้องเพื่อสรุปรายงานการประชุมก่อนลุกออกไปจากห้องไม่สนใจใครแม้กระทั่งว่าที่คู่มั่นซึ่งถูกผู้บริหารอีกคนเรียกไปพูดคุยเรื่องงานซะก่อน อิสรภาพ คิดพลันลอบยิ้มอย่างมั่นใจขณะรองเท้าส้นสูงสีชมพูหวานขยับไปข้างหน้าเลขานุการคนโปรดก็คอยเว้นระยะห่างจากเธออย่างเหมาะสม คุณหญิงส่งข้อความมาบอกว่าถ้ากลับช้ากว่ากำหนดเธอ ไม่ไปค่ะคุณองเดรรบกวนยกเลิกนัดทั้งหมดให้เชอด้วยนะ เสียงหวานขัดเจ้านายสาวหันกลับไปยิ้มให้เลขานุการหนุ่มเขากำลังเดินตามอย่างทะมัดทะแมง ถ้าไม่ใช่งานใหญ่จริงจังเช่นงานประชุมเธอจำเป็นต้องเข้าไปร่วมประชุมด้วยทุกนัดหมายของ CEO บริษัท GP เชอไม่ไปคุณบอกหญิงแม่ไปว่าเชอติดประชุมอื่นไม่ก็ไปร้านเสริมสวยเวลาเธอโทรมาถาม รับทราบครับแต่เธอขอให้ผมส่งรายงานให้เธอด้วย คุณทำงานกับเชอนี่คะ เชอเอไม่รู้ตัวเลยว่ารู้สึกกับเขาเหมือนเป็นมิตรสหายคนหนึ่งตอนไหนแต่เธอแทนตัวว่าเชอเอมเชอ ไม่ใช่เพราะเขาเป็นลูกจ้างไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นเลขานุการหนุ่มหน้าตาดีเดินไปไหนมาไหนทำเอาชะนีเหลียวคอมองทั้งตึก องเดรเป็นตัวของตัวเองเป็นคนฉลาดมีไหวพริบดีเขาทำงานเก่งทำงานเกินได้รับมอบหมายแต่ไม่เคยที่จะเป็นปัญหายังคอย support เจ้านายทั้งเรื่องงานและจิตใจถึงแม้ว่าเขาจะปฏิบัติงานตามหน้าที่ไม่ได้หมายความว่าเขายินยอมอยู่ใต้บังคับบัญชาสำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์เที่ยงตรงความเป็นคนพูดตรงทำให้เธอประทับใจอยู่เสมอ งั้นผมจะลองบอกคุณหญิงเธอว่าขออนุญาตคุณเชอเอมก่อน เป็นความคิดที่ดีขอบคุณนะคะ ในรอยยิ้มเป็นมิตรทำเอาอีกคนชะงักนิ่งไปครู่ คิ้วเข้มหนาที่เรียบขนานเหนือดวงตาสีฟ้าคราม ขมวดเข้าหากัน ในสีหน้าเคร่งเครียด องเดรเริ่มไม่แน่ใจอะไรหลายๆอย่าง เมื่อตรึกตรองดูให้ดี หากว่าเลขานุการคนก่อนคงต้องตามใจคุณหญิง ผู้เป็นทั้งประธานใหญ่และเจ้าของบริษัท ต่างจากเขาที่ตามใจลูกสาวคุณหญิง ทว่ายังรับเงินเดือนจากบริษัทคุณหญิงวริศราอยู่ดี เอาเป็นว่าถ้ามีปัญหาเธอจะเคลียร์ให้เอง แน่ใจว่าเอาอยู่นะเรื่องนี้ ไม่เป็นไรครับ คุณเชื่อว่ายังไงผมว่าตามนั้น ผมทำงานให้คุณ ในที่สุดเขาก็ต้องยอมรับความจริง ขณะสบมองแววตาคู่สวยเปล่งประกาย ไม่รู้ว่าเจ้านายสาวกำลังมีแผนการอะไร เธอยังไม่ยอมหุบยิ้มสักวินาที ฉันทำให้คุณอึดอัดใจหรือเปล่าคะ องเดร ไม่เลยครับ ผมไม่มีปัญหา อย่างมากก็แค่ลาออก ไม่ก็ถูกไล่ออก มีแค่นั้นแหละ หญิงสาวอ่านความคิดของเขาออกได้อย่างทะลุปรุโปร่ง แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมา เชอรับปากว่าจะปกป้องเลขา ถ้าใครมามีปัญหามากมาย เชออาจไม่ทำงาน คุณออก เชอออก จะดีหรือครับ ดีสิ เอาตามนั้นเลย คอยดูนะ ฉันจะไล่ยายเชอเอมออกเป็นคนแรก เธอส่งเสียงหัวเราะคิกคัก ชอบใจคำพูดตัวเองอย่างคนตลกร้าย ทั้งที่มันไม่ตลก หากว่าเธอลาออกไปสักคน ใครจะมาทำงาน ในเมื่อเธอเป็นลูกสาวคนเดียว น่ารักที่สุด วันนี้เลิกประชุมแล้วเชอไม่กลับเพนท์เฮาส์ไปคอนโดแถวอ่างศิลา คุณพี่ช่วยขับรถให้เชอหน่อยนะคะ เสียงหัวเราะคิกคักดัง เชอเอมเหมือนได้รับชัยชนะเล็กๆ หลังจากหลุดจากการควบคุมของบ้านอัยเรศ เป็นเวลาเกือบ2 ชั่วโมงของการเดินทางข้ามจังหวัด เจ้านายสาวพริ้มตาปิดลงนอนเงียบเชียบ หลังปะทะคารมเล็กน้อยกับเลขานุการเรื่องคุณหญิงแม่ ซึ่งเธอไม่ยอมบอกเขาว่ามีปัญหาอะไร ต้องการให้เขาช่วยเหลือกว่านี้หรือไม่อย่างไร ในเมื่อเธอไม่บอกรายละเอียดกับเขา ก็ไม่สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเธอได้ เชอเอมเหมือนกับว่าอยากให้เป็นปัญหาของเธอคนเดียว เธอเพิ่งฉุกใจคิดได้ว่าไม่ควรดึงเลขานุการเข้ามาเป็นไม้กันหมาชั้นดี จากว่าที่คู่มั่นบ้ากาม วันหนึ่งเขาอาจต้องเดือดร้อนโดยไม่มีหนทางหลีกเลี่ยง กว่าจะมาถึงทาวน์โฮมหรูในหมู่บ้านจัดสรรติดริมทะเลแถวอ่างศิลา ท้องฟ้ามืดลงแล้ว มองเห็นเพียงแสงสีนวลของทางโครงการ ส่องสว่างตลอดทางเข้าหมู่บ้าน หญิงสาวลืมตาขึ้นทันทีที่รถจอดสนิทดี แอบแปลกใจด้วยว่าเลขานุการคนเก่ง สามารถขับรถมาถึงจุดหมายได้ โดยไม่ต้องปลุกเจ้าของบ้านได้อย่างไร บ้านหลังนี้ค่อนข้างลึกลับด้วยเป็นหมู่บ้านสร้างใหม่ไม่นานเธอล้วงหยิบรีโมทจากกระเป๋าสีขาวใบโปรดเพื่อเปิดประตูรั้วอัตโนมัติสีขาวบอกนายสารถีข้างหน้า คุณเอารถกลับไปจอดที่บ้านหรือที่บริษัทละกันเชอมีรถคันเล็กที่นี่อีกคันเดี๋ยวขับกลับเองค่ะ คนได้ยินกำลังคิดว่าผู้หญิงตัวคนเดียวลำพังเดินทางมาตั้งไกลมาหาเรื่องเดือดร้อนลำบากทำไม ลึกๆในใจก็เป็นห่วง คุณเชอกลับเมื่อไหร่โทรเรียกผมผมจะมารับครับหรือจะให้ลุงเปียกขับก็ได้ Take care ขับรถดีๆค่ะแต่เชอคงจะไม่โทรบอกหรอกนะ ประตูรถยนต์เปิดออกและปิดลงพร้อมแววตาเยียบเย็นสมบุคลิกของบอสสาวองเดรนั่งคอยอยู่ในรถสักพักหนึ่งด้วยวิสัยความเป็นคนรอบคอบกับการทำงานเขาหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาตรวจดูตารางงานของเจ้านายรอให้เครื่องรถเย็นลงสักหน่อยหลังจากที่เร่งความเร็วมาพักใหญ่ ทว่าทันใดนั้นเอง เสียงหวีดร้องดังประตูเหล็กที่เปิดออกกว้างทำให้นายสารถีจำเป็นรีบลงจากรถในทันทีขายาวๆของเขาคงไวมากพอก้าวไปถึงประตูกระจกหน้าบ้านมันเพิ่งถูกไขออกด้วยกุญแจดอกเล็กๆของเจ้าของบ้าน องเดร เสียงร้องดังในหน้าตาตื่นตระหนกพลันเข้าไปคว้าท่อนแขนเป็นล่ำสันเข้าหมับโดยไม่สนใจว่าเสื้อเชิ้ตสีครีมของเขาจะยับ ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัวทำเอาอีกคนตกใจไปด้วย
ครับ มีอะไรโจรเหรอ
แมลงสาบ